ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะแอดนีนะคะก็มาที่วัดพระใหญ่นะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้เรียกว่าเป็นวัดนะคะ แต่ว่าแอดนีเรียกติดแล้วนะคะ ติดปากก็คือ ที่ตรงนี้นะคะก็คือ พุทธสถานนะคะ สถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ อยู่ที่บัวเชษนะคะ แอดนีก็ เรียกแต่วัดพระใหญ่พระใหญ่ก็มีพระ องค์พระปฐมบรมจักรพรรดินะคะ รูปองค์ใหญ่นะคะ อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ สนทนานะคะ กับหลวงพ่อก่อนนะคะ
พระท่านพระครูครับผม
เจริญพรอาตมาในนามของพระครูวิเทศธรรมประภา หรือ ในนามพระอาจารย์รัศมี จุตินทโรซึ่ง เป็นเจ้าวาดวัดพุทธังกูลณ เมืองโอลิมเปีย รัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้ก็ได้มาอยู่ณพุทธสถานสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ หรือส่วนมากจะรู้ในนามพระใหญ่บัวเชษฐ์
ค่ะ
วันนี้ก็ได้โอกาสดี ที่ ทุกยูทูบเบอร์ของคุณทิศพันธ์ ขุมทรัพย์พญานาค และก็
มานี่จ้ะ
ยูทูบเบอร์ของคุณมณี channel และก็คุณ อินดี้ channel ได้มาถ่ายทำและก็ประชาสัมพันธ์ในช่วงงานของ บวงสรวงวางศิลาฤกษ์เพื่อสร้าง มณฑปมหาปราสาทของพระสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิณสถานที่นี้ก็จะเริ่มงานในวันที่ 24 สวดมนต์ตอนเย็น พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ตอนเย็น แล้วก็วันที่ 25 ก็จะเป็นการบวงสรวงและวางศิลาฤกษ์หลังจากนั้นก็จะถวายเพล หลังจากถวายเพลแล้วก็จะเป็นการละเล่น เรียกศิลปะ พื้น ถิ่นอีสานแค่กันตรึมของคุณ จิตรา ก้องศิลป์ แล้วก็คุณแสงชัย แสง
ส่องแสง
ส่องแสง
ส่องแสงคุณส่องแสงคณะใหญ่จะมาให้ความบันเทิงรื่นเริง เพราะฉะนั้นถือโอกาสนี้ได้ประชาสัมพันธ์ ต่อสาธุชนทุกคนทุกท่านมีโอกาสได้มาร่วมบำเพ็ญบุญบารมี ตลอดจนสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่เปิดมีถนนหนทางเข้าสะดวกใกล้ถนนใหญ่ และก็ด้านหลังก็จะติด ทะเลสาบระมาดคอหรือบึงบัวเชษ จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมีต้นไม้ร่มรื่นมีองค์สมเด็จองค์ปฐมเป็นองค์ประธานที่เป็นทรงเครื่องที่ มีความสวยงามศิลปะ เพราะฉะนั้นใครได้มาณสถานที่นี้ได้มาร่วมบุญถือว่าเป็นมงคลอันยิ่ง หรือโดยทั่วไป ที่คนจะรู้จักว่าใครได้มาถิ่นสถานแห่งนี้ก็จะถือว่าเปรียบเหมือนได้มาเยือนถิ่นสถานสวรรค์บนดิน เพราะมีความสวยงามเรียกว่าสิ่งแวดล้อมดี หรือในทางพุทธศาสนาคือกัลยาณสัมปวังโส ก็ขอเจริญพรประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆท่านมีโอกาสได้มาร่วมบำเพ็ญบุญบารมีตามวันดังกล่าว คือ 24 ตอนเย็นสวดมนต์เจริญพุทธมนต์พระสงฆ์ประมาณ 9 รูป แล้วก็วันที่ 25 ช่วงเช้าจะเป็นการบวงสรวง แล้วก็ วางศิลาฤกษ์แล้วก็ถวายเพลและช่วงเที่ยงก็จะมีการละเล่น ดนตรี ของศิลปะสุรินทร์คือกันตรึมของคณะส่องแสงและก็คุณ จิตราก้องศิลป์มาประชันกัน ก็ขอเจริญพรถือโอกาสนี้
ครับ ครับ
อวยพรให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปชอบประกอบด้วยศีลด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จประโยชน์ เจริญด้วยพร4ประการมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติใครได้มาเยือนมาบำเพ็ญกุศลบุญบารมีก็จะถือว่าเป็นมงคลอันยิ่งโชคดีมีชัยสวัสดิมงคล ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จประโยชน์สิ่งนั้นตามใจปรารถนาด้วยอำนาจคุณพระและกุศลเป็นที่ยิ่งด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุสาธุค่ะ
ท่านพระครูไปเป็นเจ้าวาดอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยังมาสร้างที่นี่ มีแรงดลบันดาลใจให้พระครูสร้างอะไรเยอะแยะมากเลยทางพุทธศาสนา
เจริญพร อาตมาเองก็ พรรษานี้ก็รวมแล้วประมาณ 35 พรรษาบวชมาตั้งแต่อายุ 24 ปี จนป่านนี้ก็อายุประมาณ 60 ปี
อ๋อ
ก็ บวชได้ประมาณ 5 พรรษาก็ทางคณะสงฆ์ให้ไปเป็นพระธรรมทูตอยู่ต่างแดน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 หรือคริสต์ศักราช 1992 ก็ไปประเทศออสเตรเลีย หลังจากนั้นก็ คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ให้ไปช่วยงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ รัฐแคลิฟอร์เนีย และเมื่อปี 2000 ก็ได้ ไปเป็นเจ้าที่การวัดพุทธังกูล วัดพุทธังกูลอยู่ที่เมืองโอลิมเปีย รัฐวอชิงตัน state รัฐวอชิงตัน state ก็คือต่างกับรัฐวอชิงตันดีซี วอชิงตันดีซีเป็นเมืองหลวงส่วนมากคนจะเข้าใจเป็นเมืองหลวงเป็นรัฐวอชิงตัน state ก็อยู่ที่นั่นประมาณ รวมแล้วก็ 22 ปี พอได้อยู่ที่นั่นได้เผยแพร่พุทธศาสนาทั้งชาว Southeast Asia หรือชาวเอเชียเราอย่างเช่นไทยเขมรลาวเวียดนามตลอดจนอเมริกัน นานาชาติ ก็โดยเฉพาะเรื่องภาษาก็สำคัญก็มีพื้นฐานมาบ้างจากการได้ไปเรียน ตั้งแต่วิชาครูแล้วก็ไปฝึกภาษาที่ประเทศออสเตรเลียแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกา ก็ได้มีโอกาสได้เผยแพร่พุทธศาสนาแล้วก็มีสาธุชนมีความศรัทธาทั้งไทยเทศ เมื่อ ปีประมาณ 2014 ที่ตรงนี้เป็นที่บรรพบุรุษ แล้วก็ได้ ส่วนแบ่งที่ดินตรงนี้พอได้ที่ดินแล้วก็ จิตใจก็ได้ บรรพชาอุปสมบทเป็นพระแล้วดินก็ไม่คิดไม่รู้จะไปใช้ประโยชน์อะไรก็เลยเอาที่ดินมรดกตรงนี้ ทำเป็นพุทธสถาน อย่างที่เห็นได้เห็นรูปสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิทรงเครื่อง ท่านจะชอบทางด้านศิลปะก็เลย เป็นพระทรงเครื่องที่มีประดับประดาลวดลายให้เกิดความ สวยงามขององค์พระ แล้วก็จตุปัจจัยไทยธรรมที่ญาติโยมสหรัฐอเมริกาเป็นหลักที่ก็ได้ถวายมาก็ร่วมสร้าง แล้วพอได้สร้างเสร็จก็จัดบริบทต่างๆตามที่เห็น ก็ ในช่วงนั้นตั้งแต่ พัฒนาบริบทสถานที่ถนนหนทาง แล้วก็พระ พุทธรูปสมเด็จองค์ปฐมสถานที่อาคารพัก สงฆ์แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็เรือนพักรับรองแล้วก็พัฒนา มีหลายอย่าง ที่ไม่ได้กล่าวอย่างเช่นรูปปั้นพญานาค ก็รวมแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณเกือบ 15-16 ล้าน ในการใช้จ่ายจตุปัจจัยแล้วก็ ครั้งนี้ก็มีโอกาสเมื่อสร้างพระเสร็จได้มาครั้งนี้ก็จะได้ แรงบันดาลใจสร้าง มณฑปมหาปราสาทครอบองค์สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ มี ความกว้าง 40 เมตร ยาว 50 เมตร ประมาณนั้นแล้วก็สูงประมาณ 41 เมตร เป็นหลังคา ผสม ศิลปะผสมทั้งบาหลีแล้วก็ทางเหนือหลังคา 3 ชั้น เป็นยอดปราสาทข้างบน ก็ถ้าเสร็จแล้วก็คงจะเป็น มณฑปมหาปราสาทที่สวยงาม ถือว่าเป็น เด่นความเด่นของอำเภอบัวเชษในแถบถิ่นเมืองนี้ ก็สิ่งเหล่านั้นก็จากแรงบันดาลใจก็จากการที่ เรียกว่า พุทธสถานหรือ ศาสนาวัตถุก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการเผยแพร่ บ่งบอกถึงพระพุทธศาสนา ก็ได้มาบวชแล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนบุญคุณของ พระศาสนาโดยเฉพาะองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทโธเจ้า ผู้มีมหากรุณาธิคุณมหาปัญญาธิคุณมหาบริสุทธิคุณ ที่เราได้พึ่งใบบุญของพระองค์ ก็ถือโอกาสนี้ได้ สร้างสมเด็จองค์ปฐมและก็ มหาปราสาท มณฑปเพื่อที่จะบูชาคุณของพระองค์พระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย และส่วนหนึ่งก็เป็นของสาธารณประโยชน์เปิดกว้างใครไปใครมาก็อิสระ แล้วก็มากราบมาไหว้ตลอดจนแถบถิ่นนี้ก็เป็นกัลยาณสัมบวังโสสิ่งแวดล้อมที่ดี คือด้านหลังติดทะเลสาบระมาดคอหรือบึงบัวเชษก็มีทิวทัศน์ที่สวยงาม เหมือนกับ สุภาษิตที่ว่าใครได้มาเยือนเหมือน เหยียบถิ่นสวรรค์บนดินความงามความสวยกัลยาณสัมภวังโส ก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับสาธุชน ผู้มีศรัทธาคนดีทั้งหลายมีโอกาสได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลบุญบารมี ในวันที่ 24 สวดมนต์ตอนเย็นพระสงฆ์9รูปเจริญพุทธมนต์และวันที่ 25 จะเป็นการช่วงเช้าจะเป็นการบวงสรวง และก็วางศิลาฤกษ์หลังจากนั้นถวายเพล และในช่วงงานก็จะมี ศิลปะประเพณีทางสุรินทร์คือกันตรึม ของคณะคุณส่องแสงและก็คุณ จิตราได้มาประชันให้ความบันเทิงรื่นเริงกับสาธุชน ก็ขอเจริญพร
ครับก็ในงานนี้ก็ถ้าใครอยากติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานหรือเจ้าภาพช่วย เขาเรียกว่าเครื่องสิ่งของบวงสรวงก็สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างพระอาจารย์ มีเบอร์โทรไหมครับ
ท่านที่ ปรารถนาอยากติดต่อ เกี่ยวกับโรงทานเพราะจะมีทุกครั้งที่จะมีกิจกรรม เกี่ยวงานบุญที่พุทธสถานแห่งนี้ก็จะมีมหาชนที่หลั่งไหลเข้ามาทั่วทุกทิศไม่ว่า ต่างแดนต่างประเทศหรือในเมืองไทยเราหลายจังหวัดและโดยเฉพาะแถบถิ่นบัวเชษหรือสังขะหรือสุรินทร์ของเราแถบเนี้ยก็จะมี มวลมหาชนหลั่งไหลมาร่วมบำเพ็ญบวงสรวงทุกครั้งที่มีกิจกรรมที่อาตมาภาพพระครูวิเทศธรรมประภาพระอาจารย์รัศมีได้เชิญชวนก็เป็นที่เคารพรักของสาธุชน ก็จะหลั่งไหลเข้ามาร่วมบำเพ็ญบุญบารมี ก็ถ้าติดต่อ
ครับ
ก็มีคุณ พันทอง จันทมน เบอร์โทรศัพท์ 081 185 8184 แล้วก็คุณวรัญญา หรือคุณวันเพ็ญ 086 010 4612 เจริญพรและ
ครับเดี๋ยวเบอร์นี้เนาะพระครูเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งเนาะ
เจริญพร
ค่ะเบอร์โทรนะคะที่พระครูนะคะได้บอกไปเมื่อกี้นะคะก็ ตามนี้เลยนะคะ ค่ะให้ท่านผู้ชมนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะเบอร์โทร3ท่านเลยนะคะขึ้นมานะคะก็ติดต่อ ตามนี้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็ อาตมาภาพ พระครูวิเทศธรรมประภาหรือรู้ในนามพระอาจารย์รัศมี ซึ่งเป็น ประธานในการ สร้างสมเด็จองค์ปฐม บรมจักรพรรดิณสถานที่นี้ ที่ญาติโยมได้เห็นก็เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง เรียกสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ ซึ่งปกติ จะมีโมแบบการหล่อแต่จะทรงเครื่องนี้ก็จะมีช่างพิเศษ จากทางเหนือจังหวัดแพร่คือ ช่างที่มีฝีมือในการปั้นทรงเครื่องศิลปะ ทางเหนือ คือทางเหนือหรือสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิมีศิลปะที่สวยงาม นี่ก็มีหน้าตักประมาณ 6.5 เมตร แล้วก็แท่นบัลลังก์ของพระองค์อีก กว้าง 9 เมตรยาว 12 เมตร รวมแล้วความสูงก็ 17 เมตร นี่แหละก็ พอดีอย่างที่ว่าที่นี่มันแดดจัดแล้วก็ฝน ก็เลยมีโครงการที่จะสร้างมณฑป มหาปราสาท ที่จะครอบองค์พระ ซึ่งเป็นศิลปะ ผสมร่วมบาหลีแล้วก็ทางเหนือทางพม่า จะเป็นหลังคา3ชั้นแล้วก็มียอด เจดีย์ ข้างบนอีกก็เกิดความสวยงามมีความสูงประมาณ
ค่ะ
41 เมตร
อืม
ก็ถือว่าสูง
ค่ะ ค่ะหลังคานะคะที่ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นมณฑปมหาปราสาท ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ
โผล่เสียนขึ้นมา อยู่หน้ากุฏินี้
เป็นฝันหรือเป็นยังไงพระครูถึงได้สร้างพญานาคมาอย่างเงี้ย
พญานาคก็ มันเป็น
นิมิตหรือ
เรียกว่า มัน เป็นสัตว์ที่ ด้านจิตวิญญาณที่มีความผูกพันทางพระพุทธศาสนามา
พุทธศาสนาอ๋อ
เจริญพรก็เลยสร้างขึ้นมา นาค
ครับ
หรือ จะตามประวัติแล้วก็เรียกว่า สุโธนาคราช
และด้านโน้นพระครูอะไรตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ด้านโน้นก็จะมีอีก องค์หนึ่งเป็นพญานาค นี่ก็มีเจ้าภาพจากสหรัฐอเมริกาปั้นขึ้น
มาปั้นขึ้น
ก็ถือว่าเป็นศิลปะที่สวยงาม มีฝีมือ และ
ด้านนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปได้
พาก็ จะได้ถือโอกาสได้สนทนาปราศัยเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่ามีชาว FC หรือสาธุชนที่มีความศรัทธา ก็ถือโอกาสนี้ได้สนทนาภาษาอังกฤษหรือประชาสัมพันธ์ภาษาอังกฤษ ก็ญาติโยมที่ได้ฟังแล้วก็อย่าได้ ถือโทษโกรธเคืองว่าเดาะภาษาอังกฤษหรืออะไรแต่ว่าจะได้กล่าวให้มีความเข้าใจกับชาวต่างแดนจากต่างชาติโดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกาที่ท่านอยู่ Dear brother and sister in Dhamma, I am a Buddhist monk พระรัศมีชุตินทโร they know as อาจารย์รัศมี who have abbot of the Buddhangura Buddhist Temple. Now I'm at the Big Buddha Bua Chet Surin, Thailand. They have a YouTuber interview me and information for all members who have time come to visit this place, Buddha place, for joy ceremony of the ritual of the Big Buddha to build the stupa of the Mahaprasad Mondop building. They have a tall building for protect Big Buddha free from rain, free from the heat of the sun, to keep last long of Big Buddha. On 24, they have a chanting, evening chanting. All monk, venerable monk come to chanting at this place. And 25 December year 2002, we have a ritual and put the lucky stone for beginner to start building at the up in the morning and afternoon on the Sunday, no, December 25th, they will have the cultural of the Surin province culture of the band music of the Kantrum that who have time come to join lunch and cultivate good deed and enjoy with the music band of the Kantrum. They have a performance at the Big Buddha. A lot of people come and to join this ceremony. They know as Ajahn Rasmi, when they organize for the ceremony, a lot of people come to participate to join this ceremony. So on this time, would like invite all friends, ladies and gentlemen who have time, come to join this ceremony. Will bring the merit, bring the blessing, and lucky and happy and joy and prosperity, support life, prosperity, wealthy and peaceful life. And by the and the end of the talk, mention to the Triple Gem Buddha Dhamma Sangha Triple Gem to bless us all, be well, happy, peaceful, free from dangerous, free from suffering, free from obstacle, and be blessed you all by the power of Triple Gem Buddha Dhamma Sangha and Holy Spirit be bless us. Sadhu, Sadhu, Sadhu.
สาธุสาธุ